ที่สมาคมสโมสรลูกเสือวิสามัญแห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพนวดี ได้จัดพิธีมอบกุญแจเมืองเนื่องในโอกาสจัดงานลูกเสือวิสามัญแห่งชาติครั้งที่ สิบเก้าที่โรงยิมเนเซียม จังหวัดราชบุรี นายวันชัยธีระสัตยกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีมอบกุญแจเมือง เนื่องในโอกาสจัดงานลูกเสือวิสามัญแห่งชาติ ครั้งที่ สิบเก้า โดยมีผู้บังคับบัญชาลูกเสือเนตรนารีวิสามัญจากทั่วประเทศและต่างประเทศเข้าร่วมงานโดยพร้อมเพรียง ทั้งนี้เนื่องจากกิจกรรมดังกล่าวทางสโมสรลูกเสือวิสามัญแห่งประเทศไทย จัดขึ้นเป็นประจำทุกสองปี โดยมีการหมุนเวียนไปตามภูมิภาคของประเทศไทยทุกๆภูมิภาค สำหรับการจัดงานการชุมนุมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการร่วมเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รวมถึงเป็นการเฉลิมฉลองกิจการลูกเสือไทยที่มีอายุครบ หนึ่งร้อย ปี ตลอดจนเป็นการเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี แห่งวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และเพื่อเป็นการถ่ายทอดความรู้สร้างทัศนคติในการร่วมกันรับผิดชอบ ต่อสภาวะแวดล้อม และการแก้ไขปัญหาการดำรงชีวิตของมวลมนุษยชาติอย่างแท้จริง โดยคำขวัญของการจัดงานครั้งนี้คือ การลูกเสือวิสามัญรักโลกรักชีวิต ซึ่งสอดคล้องกับสภาวะการของโลกปัจจุบัน ซึ่งเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อม อันมีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชากรโลกอย่างยิ่ง
มีคำขวัญของการจัดงานชีวิต ซึ่งสอดคล้องกับภาระที่งานชุมนุมลูกเสือวิสามัญแห่งชาติได้เยือนมาลูกเสือ